ซา ซาซากงซา ซาซาดุย
ซา ซาซา
กง
ซา ซาซา
ดุยซา
ซาซา
กง
ซา ซาซา ซา
ซาซา กง
ครับมีอะไรครับ
อะไรครับ
ท่อประปาบ้านใครแตกครับ
เพลงเพลงครับเพลง
ขอเพลง
ตอนนี้ท่านทราบยังว่าสำเนียงนี้อะไรครับ
อ่า วันนี้
สำเนียง ใช่ครับเราเรียกว่าญวนเดิมหรือเวียดนามในปัจจุบันนี้ครับเอ่ออันนี้อันนี้ไม่ใช่ญวนธรรมดานะครับ
อยู่อะไร
ดูให้ดีนะครับมันมีรูปสัญลักษณ์อะไรอยู่หน้าโดนมาเนี่ย
ยวนติ
นี่
ลักษณ์
มันดังดงได
อ๋อดุกระดุย
ดังดูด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเสียงเนี่ยมันถนัดกับบางคนนะไอ้ดักดูดดวบดวบเนี่ย
ภาษามึงมีแต่สระอูเหรอ
ดอเด็ก
ดอเด็กนี่ตรงนี้นะมันดอกดอเด็กมาตอนเลย
อ๋อ
เด็กนะดู
อ๋อแล้วต่ำมึงใช่ไหม
โอ้ไม่ได้
ได้สูงอย่างเดียวเลย
ได้สูงอย่างเดียวอ๋อเวียดนามนะครับภาษาญวนครับต่อเลยครับ
นี่จะไปไหน
ไปไปช่วยแม่วันลาว
อ่าเชิญเชิญ
มาแอนเครื่องอามายี่ยี่ยี่ตามมาแอนเครื่องแอนแอนเครื่องแอนยอยอแอนเครื่องแอนยอยอ เปียกวอมาเก้าเปียกเอ่ยที่ใจกงจาก
ก้งสาก้งดุย
ซา ซาซา ซา ซาซา ซา ซาซา ซา ก็แกก็ว่าตามเขาอ่ะเขาซาแกไม่ต้องย่อลงอ่ะ
มันเป็นท่าผมมันต้อง
สา อ่าไปไปไป
อ่ะเราเชิญ ยวนผ่านไปครับ
สำเนียงต่อ